เรามาเรียนรู้การเดินที่ถูกต้อง และหาซื้อรองเท้า ที่เหมาะสมกับ การรองรับน้ำหนักเท้าในการก้าวเดินของเรานะคะ อย่างแรกการเดินเราจะเดินก้าวยาวและลงที่ส้นเท้าก่อนค่อยไปปลายเท้าดูนะคะ เราอาจจะเดินผิดมาตลอด ดังนั้นเราต้องให้สมองจำท่าเดินที่ถูกต้องของเราก่อนนะคะ อันดับต่อไปเราควรจะเลือกรองเท้าอย่างไร รองเท้าที่เลือกสวมอยู่ประมาณนิ้วถึงสองนิ้วได้นะคะ และ ให้ตรงช่วงขออนุญาตยกเท้านะคะ ให้บริเวณช่วงเท้าตรงนี้ตรงตรงโค้งตรงนี้นะคะ รองเท้า มันมีการรองรับอ่ามีการรองรับตรงตรงช่วงนี้ตรงช่วงนี้นะคะอันนี้ก็ ทำให้เราได้นวดเท้าไปในตัว อันที่สามก็คือ เราจะไม่เลือกรองเท้าที่มีพื้นเป็นเป็นโฟมนุ่มๆค่ะ เพราะเวลาที่เราสวมใส่ก้าวเดิน การที่มันนุ่มนิ่มเป็นโฟม มันจะโยกเยก ข้อเท้าเราจะมีการคลอนนะคะ ทรงเท้าเราก็จะถูกบิดไป โอกาสที่เราจะปวดขาปวดเข่า ก็เป็นแบบที่เราเคยเป็น อันนี้เป็นการเรียนรู้ในวัย วัยดึกของเราซื้อนี่เองค่ะ อดีตเราไม่เคยรู้ค่ะ รู้แต่ว่า อ๋อ รองเท้าสุขภาพคือรองเท้าที่นิ่ม เอ่อ ยวบยวบสบาย อันนี้ไม่ใช่ค่ะ รองเท้าที่ถูกคือต้องรองรับขา รองรับเท้า และไม่สั่นคลอน คือข้อมูลที่ถูกต้องสำหรับ การพรีเซนต์ของเราซื้อการทำคลิป หลายคนจะทำให้ทุกคนกลัวว่าเหมือนกลัวถูกขายอ่ะ เออ คนหลายคนนะ เป็นนัก เอฟ นะ ชอบที่จะซื้อ แต่พอเราบอกสิ่งต่างๆให้คุณได้รับรู้เนี่ย คุณอาจจะคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เช่นบำบัดกล้ามเนื้อด้วยน้ำมันมายาเนี่ย มันช่วยลดปวดตึง ช่วยสลายพังผืด ช่วยเติมเต็มในออกซิเจนเข้ากล้ามเนื้อ ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาได้ ด้วยการบำบัดกล้ามเนื้อ เพราะกล้ามเนื้อคือ ส่วนสำคัญและเป็นจุดยืนของสุขภาพของเรา คุณคิดดูนะ อายุที่เดินไปข้างหน้า แต่เราก็ถดถอย ถดถอย เพราะความเหี่ยว ความแห้ง ความเฉา เมื่อถ้าเกิดเราถูแล้ว กล้ามเนื้อได้ออกซิเจน และกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายมันลิงก์ถึงกัน คุณจะกลับมาเป็นหนุ่มสาว คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้เหรอคะ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง เม้นของ เอ่อ เอฟ ซี เราซื้อต่างพิมพ์มาว่าใช้ดีใช้ดี คุณเปิดใจลอง และคุณเสียเงินกับหลายสิ่งหลายอย่างแล้ว แต่ก็ยังไม่ไปไม่มา หากคุณได้ลองทำแล้วมันดีขึ้นล่ะ มันดีขึ้นล่ะ นอกจากคุณเนี่ยได้ทำให้สุขภาพคุณดีขึ้น ให้คุณดูว้าวขึ้น สวยขึ้น ดูสง่างามขึ้น ข้อสำคัญไม่ต้องปวด ไม่ต้องทรมาน ไม่เป็นภาระลูกหลาน จนกระทั่งหากคุณดี คุณอยากส่งต่อแน่นอน คุณก็อยากให้คนในครอบครัวคุณดี มีสุขภาพดี โอเค บอกต่อใช่ไหมคะ อ่า ในครอบครัวก็เป็นองค์กรเล็กๆละ แล้วทุกคนตอบรับว่าดีหมด คุณก็อยากไปบอกต่อเพื่อนบ้าน คุณก็อยากจะไปบอกต่อสังคมข้างนอกอีก นั่นหมายถึงว่าคุณเองก็จะมีรายได้ ดีไหมคะ ถ้าเราอายุเยอะๆ เราสามารถสร้างรายได้ด้วยผลลัพธ์จากตัวเอง ทำให้เขาดูก่อนค่ะ เขาก็จะสนใจในสิ่งที่เราส่งมอบ และเปิดใจ เนื่องจากเขาได้เห็นผลลัพธ์จากตัวเรานี่แหละค่ะ คนเราเนี่ยแก่แต่ไม่รู้ตัวเองว่าแก่นะคะ อ่า ต้องถ่ายรูปเท่านั้นถึงจะรู้ ดังนั้นกระจกหรือ อ่า สายตาของคนที่มองเรา มันจะไม่โกหกค่ะ เราต้องดูตัวเอง แล้วก็สังเกตตัวเองความเปลี่ยนแปลงของเรา ร่างกายของคนเราซ่อมได้ค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์และคุณคิดว่าเปิดใจนะคะ ลองดูเลยค่ะ เราซื้อยินดีให้คำแนะนำและแชร์ต่อไปด้วยนะคะ